ขอเวลานักพี่นักน้องนะครับตอนนี้ที่ทำการแสดงค่ำคืนนี้
เจมิ่งสวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะครับวันนี้เรามี ศิลปินรับเชิญพิเศษนะครับมาเซอร์ไพรส์พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำสิเป็นผู้ใด
สวัสดีครับ ก็ นะครับมีแต่คนรักนะครับสส เดชอุดมนะครับอยู่นะครับแล้วก็ทางด้าน คณะ นะครับผู้นำฝ่ายบริหาร ฝ่ายปกครอง
พี่จะกี้พี่กี้ตั้ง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  กล้องตั้งโอเค
แต่ก็คนดังเลยเนี่ย
โอ้ยมาธรรมดา ถ่ายไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อย
เจมิ่งร้อยล้านวิว
เจ้มิ่งสิไปสอบพัดลมอยู่เจ้าหน้าเพิ่นถ่าย
เออผมถ่ายเลย
ไปโรงพักเด้อเจมิ่งไปอยู่โรงพัก
ถ่ายเลย
ขึ้นโรงพักอยู่เจมิ่ง
มันลมห่างหลายอยู่เลย
ค่ะที่ซ้อมยังเบิร์ดอยู่ค่ะ
โอ้ยเย่สับอยู่
โรงพักก็ขึ้นได้เจมิ่งเป็นว่าเบิดโรงพักกับศาลนี่ ว่าแต่จะจับมันเด้อ
เดี๋ยวสิพาไปหาสอสอเพิ่นไปสอบพัดลมอยู่เพื่อนเพิ่น
ได้ได้ไหมได้พอ เดี๋ยวงานนี้นะคะ
ผมมีไปกับขี่จังได๋เดี๋ยว
โอเคครับโอ้ยพี่บอก
เดี๋ยวตักด้านฮะ
ยังเอา เอา ยังเอา
สุดยอดเจมิ่ง
โอ้ยคนดังคักเลย
ใส่ไหมใส่ไหม
เอาสอบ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 ไหนวะล่ะเมื่อกี้ลองมา
เอาคุณไงหรอ
จัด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 
ถึงเมื่อเจอหน้า ลับตาก็เหมือนลืมกัน อ่อนเศษคำบานค้างในความจำ รอใจถลำลงตามคำมัน
ยืนถ่ายอยู่คนไหนวะ ยืนน้ำเขาคนน่ะ ยืนบันไดอยู่
ยอมรอน้องต้องใจ
ถ่ายวิดีโอจะมุมเนี่ย
น้ำตาซึม พอใกล้สิลืม อายกับหวนมาสอง เที่ยวมาเว้า หยอด คืนทอดผู้บ่ ตัวให้คือต่อ จักหน่อยก็ลอย ลาไป แบบนี้ละ
จัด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 
ถึงเมื่อเจอหน้า ลับตาก็เหมือนลืมกัน อ่อนเศษคำหวานค้างในความจำ รอใจถลำลงตามคำมันเจ็บ
ยืนถ่ายอยู่คนแต่ว่า ยืนน้ำเขาคนน่ะ ยืนบันไดอยู่
อายก็หวนมาต่อ เที่ยวมาเว้าหยอก คึดฮอดอยู่บ่ ตัวให้คือต่อ จักหน่อยก็ลอยลาไกล แบบนี้ละเนาะคนบ่จริงใจ ชอบหวานความหวังแล้ววางง่ายๆ อ้ายจบน้องเจ็บย้อนลืมบ่ได้ ถ้าบ่จริงใจ ลวงให้คืดฮอดเฮ็ดหยัง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเสียทีมงานพ่อให้น้ำเด้อครับเด้อเพราะว่าเป็นครั้งแรกของเจมี่
ไปลองโดนไปลองโดนจริงๆก็ลองเป็นโดน
เราก็ร้องพร้อมกันเลย
คนอะไร